ส่องรายได้ล่าสุดของลิซ่าหลังขึ้นแท่นผู้ทรงอิทธิพลระดับโลก นาทีนี้ต้องยกความฮอตและความร้อนแรงให้กับไอดอลสาวชาวไทยสุดฮอต ลลิสามโนบาล หรือลิซ่า blackpink ที่มาปลุกกระแสความปังให้วงการเพลงได้ลุกเป็นไฟอีกครั้ง กับซิงเกิลล่าสุด lalisa สร้างความภูมิใจได้เป็นอย่างมาก และสำหรับตอนนี้ลิซ่าได้ทุบสถิติของนักร้องดังระดับโลก Taylor Swift ขึ้นแท่นเป็นศิลปินหญิงเดี่ยวที่มียอดวิว 10 ล้านเร็วที่สุดบน YouTube โดยใช้เวลาเพียงแค่ 1 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้น และสำหรับลิซ่าเธอตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นผู้ทรงอิทธิพลระดับโลกแล้ว เพราะ1ใน 10 ของรายชื่อในตอนนี้คือลิซ่าและลิสามโนบาล สมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดัง blackpink ไคลี่เจนเนอร์ อาเรียนา เกรนเด เซรีนา โกเมส เคนดัล เจนเนอร์ คิม คาร์ดาเชียน เนย์มาร์ บียอนเซ่ เทเลอร์ สวิฟต์ และริฮันน่า และแน่นอนว่าก้าวในตอนนี้เรื่องความร่ำรวยก็ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน K-pop K-Fan ได้เคยเปิดเผยว่า YG Entertainment มีการแบ่งสัดส่วนรายได้ของสมาชิก blackpink เป็นยอดขายอัลบั้มซิงเกิลเพลง photobook และอื่นๆ โดยมีอัตราส่วนแบ่งคือค่าย 30% ศิลปิน 70% อีเวนต์ค่าย 40% ศิลปิน 60% งานในต่างประเทศค่าย 50% ศิลปิน 50% ขณะที่ Koreaboo ประเมินว่าสี่สาวน่าจะมีรายได้เฉลี่ยคนละประมาณ 6-8 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ 197-263 ล้านบาท รายได้ที่มาจากงานเดี่ยว เธอได้รับค่าเหนื่อยในการออกอีเวนต์ 2 ชั่วโมงอยู่ประมาณ 5 ล้านบาทขึ้นไป ส่วนค่าจ้างในการเป็นพรีเซนเตอร์เดี่ยวอยู่ที่ประมาณ 20 ล้านบาทขึ้นไป มูลค่าของโซเชียลมีเดียอย่าง IG ที่ตอนนี้มีผู้ติดตามกว่า 59.7 ล้าน คาดว่าน่าจะมีรายได้จากการโพสต์ต่อหนึ่งครั้งอยู่ที่ 66,713 ถึง 111,189 ดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ 2.1 ถึง 3.5 ล้านบาท ขณะที่ในปีนี้ได้วิเคราะห์ผ่าน Knock Influencer ถึงรายได้ Instagram ในปัจจุบัน ที่มีจำนวนผู้ติดตามมากถึง 59.6 ล้านคน โดยยังมีการคาดคะเนว่ารายได้จากการโพสต์ต่อหนึ่งครั้งอยู่ที่ 6.96 ล้านบาทค่ะ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ ก็ทำให้มีแฟนคลับแล้วก็ชาวเน็ตต่างพูดถึงเรื่องนี้กันเป็นจำนวนมากค่ะ